คือช่วงนี้นะครับเราตกปลาบ่อยมาก แต่เราไม่เคยมานั่งทำความเข้าใจเลยนะครับว่าปลาจะรู้สึกยังไงที่โดนตกขึ้นมานะฮะวันนี้นะครับเรามาสวมวิญญาณเป็นปลากันในเกมที่ชื่อว่า Hungry Shark Evolution นะครับคือจริงๆเกมนี้เนี่ยเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วแต่ว่าผมเล่น account ไหนเครื่องไหนผมจำไม่ได้ก็เลยลงใหม่นะครับเล่นใหม่อันนี้อ๋ออยู่ตรงนี้125 gem คือตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ทำไมในรูปกับอันนี้คนละแบบกันนะโอ้อ๋อเป็นสายฟ้า เขาเป็นเทพแร็กนาร็อกนะฮะ ก็กลายเป็น Shark นาล็อก Lightning Storm ครับ คือจริงๆที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้นะมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากผมเห็นแล้วผมสะดุดตา <laughs> นี่ คือฉลามม้า ฉลามที่เป็นม้าหรือว่าม้าที่เป็นฉลามรวมร่างกันคือจะบอกว่าดูแปลกมันไม่ได้ดูแปลกเลยนะฮะมันดูแบบเข้ากันมาก มีความเป็นม้ามีขาที่เป็นม้าแต่เป็นฉลาม ทั้งทรงผมทั้งรูปร่างหน้าตานะครับมันเข้ากันมาก เหมาะแก่การเป็นฉลามม้ามากๆมีจริงไหมเนี่ยเริ่มจะเชื่อแล้วนะว่ามีจริงเหมือนจะซัมมอนมาเป็นเหล่าม้า วิ่งว่ายไปเมื่อกี้คือจริงๆมี2เกมนะครับที่เป็นเกมแบบนี้เหมือนกันเลยนะฮะอีกเกมหนึ่งคือ Hungry Shark World แต่อันนี้คือ Hungry Shark Evolution นะครับ gem ก็แพงด้วยนะ300 gem นี่700เลยนะฮะมาลองดูเจ้าฉลามม้า มีพลังบอกไหมใช้เหรียญก็ได้นะ200,000ฟาร์มเหรียญก็ได้นะครับแต่ว่า ผมอยากลองดูเลยเจ้าฉลามตัวนี้เจ้าม้าตัวนี้ฉลามมาถูกแล้วสามารถ summon กลุ่มของม้าออกมาได้นะฮะเดี๋ยวนะทำไมไม่มีเสียงแป๊บหนึ่ง อ๋อ sound off อยู่โอเค นี่เป็นไงนี่โอ้โหสวยมาก <laughs> เสียงคือยังเป็นม้าอยู่ยังมีความเป็นม้าอยู่หิวหิวแป๊บหนึ่งม้าหิวกิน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  เราต้องกัด อะไรเนี่ย คือถ้าเกิดเรากินอาหารไม่ทันเวลาคือเขาก็จะนอนลงไปนะฮะแบบเมื่อกี้ นี่เสียง อะไรเสียงโอ้เสียงโอ้เดี๋ยว มันเสียงอะไรเนี่ย มันมีตัวอะไรอยู่ใกล้ๆนี่ summon มาเลย summon พลังม้ามาเลยเป็นไงล่ะเมื่อกี้ กัดเราดีนักไปฮะไปหาอาหารกินเก็บเหรียญเพื่อไปปลดล็อกปลาตัวอื่นอันนี้ไปไม่ได้หิวอีกแล้ว ว้า ไม่มีของกินเลย ขอปลาตัวใหญ่ๆหน่อยโอ้ไม่กินอันนี้สิเอากินได้เหรอ มันระเบิดนะพลังมันจะลดไหม พลังลดพลังลดโอ้ตุ๊กตาหมี ไปเร็ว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 หาของกินหาของกินเหมือนจะสปอนที่ไม่ค่อยดีแฮะไม่มีปลาเลยหิวอีกแล้วครับ มันไม่มีของกินเลย เอาใหม่เอาใหม่อ๋อไม่มีอัปเกรดด้วยนี่ ใช่มีอัปเกรดด้วยไปด้านซ้ายดีกว่า ด้านขวาไม่มีอะไรโอ้โหแมงกะพรุนกินได้ไหมกินได้กินได้กินได้ ฮะกินปูฮะ โอ้กินปูก็จะกลายเป็นปูม้า ลงมาข้างล่าง ทุ่นระเบิดโอ้เมื่อกี้มนุษย์ใช่ไหมเนี่ย กินให้หมดเลย ด้านขวาไม่มีอะไรเลยด้านซ้ายนี่ของเพียบนี่เป็นไงสติงเลมันทะเล กินให้หมดเลย ระเบิดอย่ากินสิเลือดลดเอ๊ะแต่กินได้นะเหมือนเลือดไม่ลดด้วย อะไรเนี่ยทำไมหิวเร็วจังเลยเจ้าม้าเอาพลังม้ามา โอ้ โอเคหิวเร็วมาก หิวเร็วมากๆเสียงอะไรมาอีกแล้ว มีเสียงอะไรมาอีกแล้ว อ๋อนี่เครื่องนี้ พังเลยดีไหมพังเลยไหมไม่พังแฮะ มันไม่ยอมพังโอ้อ๋อเป่าแล้วขึ้นไปข้างบน <laughs> ม้าบินได้ นี่คือม้าบินได้โอเค ฉลามม้าโอ้มียิงปืนมาเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะใครยิงเมื่อกี้ ขอกินก่อนแป๊บนึง กินให้หมดกินให้หมด นี่พลังเริ่มมาพลังเริ่มมา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บินใหม่บินใหม่ ไหนเมื่อกี้ใครยิงใครยิง ถึงดวงดาวข้างบนไม่ถึง ขึ้นไปอีกไหมอ๋อมีเรืออยู่ตรงนี้นี่ยิงมาเหรอเมื่อกี้เจ้ามนุษย์ตกปลาดีนัก เจอฉลามม้าเข้าไป เอาละฮะข้างล่างตรงนี้ฉลามกินเข้าไปครับมันจะมีตัวใหญ่ๆด้วยนะฮะ แต่นานๆจะมาที่มนุษย์ครับมนุษย์โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะ มนุษย์ตัวเล็กไปเลยอะ ฉลามม้านะฮะมีอยู่จริงนะครับ ใครอยากเจอต้องมาที่แห่งนี้ คุณจะได้เจอกับฉลามม้าตัวเป็นๆพลังเยอะแต่หิวเร็วแป๊บๆหิว มันต้องกินไปเรื่อยโอ้โหมนุษย์เมื่อกี้กินไปหลายคนแล้วนะ มนุษย์อร่อยฉลามโอ้ข้างบนตรงนี้มีเรือเอ้ยตกปลาเหรอนี่กินได้หมดเลย มนุษย์ทองคำ มีให้ตกไหมตัวนี้ผมถ้าเกิดมีตัวนี้มาให้ตกนะเราจะไม่พลาดแน่นอน ผมจะไปตกแน่นอนตัวฉลามม้า ตัวเป็นทองคำ ได้เจมได้เจม เสียงข้างบนเสียงกรีดร้องตื่นเต้นเจอมนุษย์เจอฉลาม <laughs> อย่างนี้นี่เอง เป็นฉลามม้ามาดีอย่างนี้นี่เองเดินบนบกได้ อ๋อเพิ่งรู้ เอาละฮะตอนนี้เรามาได้ไกลมากครับอยู่ได้นานมากรอบนี้ จะทำเงินได้เท่าไหร่ เจมมาอีกแล้วเจม คือเงินมันจะเยอะช่วงแรกๆนะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเงินมันจะน้อยลง จำได้อยู่ ใช้พลังพังไปฮะตรงนี้ ทะลุมาอีกด้านหนึ่ง ยิงใต้น้ำลึกยิ่งอันตราย มีอะไรรอเราอยู่ตรงนี้อาจจะมีฉลามตัวใหญ่กว่าที่รอกินเราอยู่แต่เราไม่กลัวเพราะเราคือฉลามม้ามีมนุษย์ติดกรงตรงนี้เราจะช่วยมนุษย์ออกมาแล้วเราก็กินซะ ระเบิดระเบิด มีทองคำตรงนี้ข้างบนตรงนี้ฮะมนุษย์กินเข้าไป <laughs> เราวิ่งได้ครับไม่ต้องกลัวเรือชนไปมีพลังมากขึ้นมีไฟฟ้าดูสวยขึ้น ข้างบนตรงนี้เรืออ๋ออยู่ในกรงไม่ได้โดนขังเพื่อจะยิงเรานี่เอง เรือข้างบนพังเรือสิ ขึ้นไปข้างบนได้เจมอีกแล้ว ลอยได้บินได้เดินได้ว่ายน้ำเป็น ครบเครื่องจริงๆฉลามม้า พังข้างล่างนี้ไป ตรงนี้อีกที่หนึ่ง มาได้ไกลมากฮะรอบนี้กินไปเยอะเลยเลเวล10แล้วครับ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอะ กินไปให้หมดกินไปให้หมดกระโดดขึ้นไป เดิน <laughs> อยู่บนบกได้อยู่ในน้ำได้ เก่งจริงๆเจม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 มาเจมเจมเอ้ยไม่โดน พังตรงนี้พังไปพังไปโอเคยังไม่เจอฉลามตัวใหญ่เลย อยากเจอสักตัวหนึ่ง จะได้สู้กัน มันมีเราเคยเจออยู่พังตรงนี้มา ตามหาสิฉลามตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ขึ้นเราว่ายน้ำยากขึ้นนะ ทางมันไปโอ้กีตาร์ ตัวใหญ่เราว่ายลำบาก มาข้างบน ของกินเริ่มน้อยฮะ ด้านนี้ไม่มีของกินแล้ว โอ้ยเติมเลือดเติมเลือด แชนติดแล้วเติมเลือดโอ้นี่ไงตัวใหญ่ กินซะดีมาก ดีมาก โกลัชโกลัช ต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วได้ทอง กินให้หมดนี่ตัวใหญ่กินอีก โอ้เราสู้ไม่ได้เหรอเราสู้ไม่ได้เหรอตัวนี้ต้องสู้ได้สิพลังมา นั่นหายไปเลยเป็นไง โอ้โห ดีนะที่มีต่ออายุเมื่อกี้ดูโฆษณาใหม่อีกด้านหนึ่งฮะโอ้โหเท่มากหันมาทางหน้าจอเมื่อกี้เฮ้ยออกไปออกไปเกือบออกไม่ได้ตัวใหญ่เกิน มาด้านโอ้ปูยักษ์ครับปูยักษ์ <laughs> อ๋อนี่คือบอสจำได้แล้วห้องบอส <laughs> โอ้โหไม่น่าจะสู้ได้ครับ ไม่น่าจะสู้ได้ ไม่ได้เลยครับ <laughs> ขออาหารกินก่อน สู้ไม่ได้เลยโอ้โห มันไม่ได้เลยครับสู้ไม่ได้เลยต่อไปใช้2เจม <laughs> ไม่ไหวแล้วขอดูหน่อยเงินได้เท่าไหร่ 2,800 ถ้าดูโฆษณาได้อีกคูณ2ดูไป ได้มาเป็น 5,700 โอ้เนสซี่เนสซี่199เนสซี่ได้มาแล้วเนสซี่ โอเคโอ้นี่900เลยเหรอ อันนี้ลดราคาเท่าไหร่นะ125ใช่ไหมอ๋อใช้เงินเพิ่มพวกนี้ได้ด้วยเขาน่าจะเก่งอยู่แล้วตัวนี้ โอ้โหโอ้โห ดูซะก่อนตัวใหญ่ขนาดนี้ เอาละเมื่อกี้บอสตรงนู้นเราจะสู้ได้ไหมขอไปอีกรอบหนึ่งดูความน่าสะพรึงกลัวฮะคนละเรื่องกับเมื่อกี้ อ้าวอ๋อออนไลน์ใช่ไหม เมื่อกี้น่าจะเพื่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นออนไลน์รอบนี้ <laughs> เรามาออนไลน์ในร่างนี้ Survival Bonus มีอะไรมา มีอะไรมา หวานเพชรฆาตเหรออยู่ไหน กินทุกอย่าง Mega Lunch โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้นี่เป็นไงอีกตัวหนึ่งสองตัว โอ้ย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 เดี๋ยวสิเดี๋ยว เรือพังซะเลยพังซะเลยพังซะเลยนี่ผมรอดได้ฮะ ไม่น่าเชื่อ สองตัวมาลุมสู้กับผมเมื่อกี้3 คิวไปแล้วฮะนี่เราเลเวล1นะเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้ใช้ skill เลย เป็นไงล่ะ มันชอบเจอทางตันมันต้องไปข้างบนใช่ไหม ข้างบนก็ไปไม่ได้กระโดดไม่ถึงตรงนี้ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มาเลยพวกนาย มากันหลายๆตัวเลย แปลงร่างได้ฮะ ลงมาน้ำลึกดีกว่านี่ตรงนี้ ลงมาในน้ำลึก ในน้ำลึกเจอกับปูอีกแล้วเหรอ อีกแล้ว <laughs> จะสู้ได้ไหมสวัสดีครับพี่ปู ผมมาหาพี่ปูอีกแล้วครับ พี่ปูครับอันติผมหายไปไหนครับพี่ปู ผมมีอันติอยู่นะเมื่อกี้แต่อันติผมทำไมไม่มา <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินเพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอเคเพิ่มเลือดมาแล้วเพิ่มเลือดมาแล้วเพิ่มเลือดมาแล้ว พี่ปู พี่ปู โอ้ยโอ้ยหลบสิหลบ กัดเข้าไหมเนี่ยเหมือนจะกัดไม่เข้า ผมจำไม่ได้ว่าสู้ยังไงตรงนี้เคยมีคอมเมนต์บอกนะว่าสู้ได้สู้ไม่ได้เลยโอ้ เพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อาหารมากินหน่อยแล้วอาหาร ไม่มีเลยอาหาร เรียบร้อย <sighs> ลงไปนอนอย่างสงบ